สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะครับ มีชื่อว่า Blink News นะครับ ในส่วนของแอปนี้เนี่ยก็สามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้นะครับ ก็เป็นการอ่านข่าวนะ ในส่วนของตัวนี้เนี่ย มันก็จะมีภารกิจนะครับ วันนี้ผมเพิ่งเล่นได้ 6 วันนะครับ ก็ตามนี้ มันก็จะมีภารกิจนะครับ ดูโฆษณา อันนี้ได้วันละ 5 ครั้งนะ จะได้เพชรอยู่ 15 เพชรนะครับ ในส่วนของ เหรียญได้ทีละ 500 นะครับ ผมดูโฆษณาเพิ่มนะครับ ก็รับเป็นทีละ 1,000 นะ ก็ได้ 5,000 นะครับ ก็ในส่วนของการเชิญเพื่อนเนี่ย จะรับคะแนนจากเพื่อนให้เพื่อนรับ 5,000 นะครับ ส่วนที่คนสมัครต่อจากเราเนี่ยผมจะได้ 8,000 นะครับ ก็ประมาณนี้ คะแนนถามว่าเพชรหาง่ายไหมก็ค่อนข้างหาไม่ยากนะ เท่าที่ผมเล่นมานะครับ มันจะมีในส่วนของเช็คอินประจำวันนะครับ วันที่2เนี่ยมันจะได้ 5 เพชรนะครับ แล้วก็วันที่ 10วันที่ 22 วันที่ 26 นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ตัวนี้เนี่ยผมไปหมุนวงล้อนะครับ มันก็เลยได้เพชรค่อนข้างเยอะ ตัวนี้เนี่ยก็ จะมี รับเหรียญนะครับ ถ้าเรา กดคูณ 2 ก็จะรับอีก 300 นะครับ ก็ตามนี้ หมุนวงล้อผมหมุนครบแล้วเนี่ย น่าจะครบละ หมุนครบไป 10 รอบนะครับ ก็ตามนั้น มาดูในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ ว่าคนสมัครต่อผมเท่าไหร่นะครับ มันก็จะมีบอกว่าเราได้เพชรจากเพื่อนเท่าไหร่นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ มีคนสมัครต่อผมทั้งหมด 3 คนนะครับ ก็รับคะแนนไป 8,000 นะครับ อันนี้ 8,000 3 คนก็ 24,000 นะครับ แล้วก็รับเพชรอยู่ 50 นะ ส่วนเพชรที่ผมหาเองนะครับ ก็ ประมาณ 158 นะครับ ก็ตามนี้ ประเด็นก็คือจะหายากหน่อยก็จะเป็นเหรียญนะ ทีแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นเพชรที่หายาก แต่ว่าเพชรก็ไม่หายากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจะเป็นเหรียญซะมากกว่า ตัวนี้เนี่ยประมาณ ถ้าคิด ตัวนี้เนี่ยมันขึ้น 80,000 คะแนนก็เท่ากับ 8 บาทนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเวลาถอนมันจะได้เท่ากับ 10 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นก็ 80,000 คะแนนเท่ากับ 1 บาทนะ พอเป็น 30 บาทเนี่ย ตัวนี้เนี่ยมันคิดเป็น 10,000 คะแนนเท่ากับ 1 บาทนะ ก็ประมาณนี้ มันแปลว่าน่าจะถอนตัวนึงแล้วก็หายไปนะครับ ก็ประมาณนี้ ในความคิดของผมนะ ถ้าผม พูดไม่ผิดเดี๋ยวผมขออนุญาตถอนให้ดูเลยแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวมาถอนเลยแล้วกันนะครับ กดถอน อันนี้ก็กรอกเบอร์ wallet เรานะครับ อ่ะอันนี้มาขึ้นบอกว่า 7 วันนะก็รอดูปกติ ถ้าเป็นแอปพวกนี้เนี่ยมันก็จะถอนได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอดูก่อนนะ อ่านข่าวถามว่า ข่าว 2 ข่าวแรกมันเร็วนะครับ แต่ว่าพอเป็นข่าวที่2 3 4 ไปถึง 10เนี่ยโหแบบ แทบจะคานเลยนะครับ อันนี้ก็ยังถือว่า เร็วอยู่นิดนึงนะ อันนี้ข่าวที่ 3 ที่ผมจะอ่านนะครับ เนี่ย นี่ก็ อย่างต่ำก็เป็น 1 นาทีอะฮะ ก็คิดดูเนี่ย ก็จะใช้เวลาอยู่ ผมก็เลยไม่ค่อยอ่านเท่าไหร่ คือจะทำ quest แค่อ่าน 2 อัน แล้วก็ไปดูวิดีโอซะมากกว่านะครับ อ่ะยังไม่มีเงินเข้านะ อ่ะก็ ผมก็จะทำเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมไปอัปเดตไปคอมเมนต์ไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วผม ไปปักหมุดว่ามันจ่ายหรือไม่จ่ายนะ อ่ะเพิ่งขึ้นมาคะแนนไม่ขึ้นให้เมื่อกี้ หรือเปล่า อ่ะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของแอป Blink News นะครับ Blink News อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวรอดูก่อน เงินยังไม่เข้าเลย อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตทีนึงแล้วกันนะ ว่าแอปมันจะควรเล่นต่อหรือไม่เล่นต่อนะครับ อ่ะโอเค ในส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ